โอเคผมกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมมาอยู่กันใน TFT 11กันอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้ก็เดี๋ยวจะมาแนะนำ comp Fated นะครับกับซินด้าที่โคตรจะมาแรงในตอนนี้เลยนะซินด้า2 Adaptive นี่โคตรตึงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า Fated ที่ผมเล่นนี้เป็น Fated แบบ flex นะครับผมไม่ได้แบบว่าเล่น Fated แดดที่คนอื่นเขาเล่นกันนะ อันนี้ผมก็เลย flex มามั่วๆซั่วๆนะครับเพราะว่า spot ผมมันค่อนข้างจะแปลกๆนะครับ เกมนี้ก็เลยต้อง flex ไปเรื่อยๆนะครับโอเคก็จะจบ comp ยังไงก็เดี๋ยวเชิญไปรับชมในคลิปกันได้เลยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ ไปรับชมคลิปกันได้เลยครับผม เปิดมาที่เลือก augment ชิ้นแรกนะครับ ตอนนั้นก็ยังไม่รู้นะครับว่าจะเล่นอะไรดี แต่ว่าไอการน้ำชานี่ก็น่าสนใจนะ แต่ว่าผมเบื่อแล้วอะก็เลยไม่ได้เลือกนะครับ ก็ลองรีทิ้งไปดู แล้วก็รีหมดเลยโอ้โหไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่เลย ผมก็เลยเลือกมาเป็นไออันขวานะครับ เพราะว่ามันจะได้ item นะ ถ้าเกิดเราชนะ 3 รอบนะครับ มันจะได้ชิ้นส่วน item อันหนึ่ง เป็น augment ที่ดีนะครับ ไม่แย่เท่าไหร่ ผมก็เลือกมาแล้วกัน แล้วผม slam ของก็ไม่เหมือนจะไม่ได้เลยหรือเปล่า slam ได้แค่กากอยครับที่น่าสนใจก็ ผมไม่รู้ว่าจะ slam หรือเปล่านะ ตอนนั้นก็คิดอยู่ว่าไอ้กูตั้งบอร์ดยังไงดีว่าต้นเกม <laughs> แอบงงเล็กน้อยนะครับ โอเคก็ได้มามู่มาจากในรอบคีปนะ แล้วก็ซื้อเป็นไอ้นี่ ชื่ออะไรนะ การเลนนะครับ ให้มันติดบอร์เดนนั่นเอง แล้วก็น่าจะ slam กากอยไปหรือเปล่าอ๋อไม่นะครับ slam เป็นซันไฟไป อันนี้ผมแอบพลาดอยู่เล็กน้อยนะครับไอ้ที่ผม slam ซันไฟไปต้นเกมเนี่ยมันก็ไม่เชิงว่าพลาดหรอกครับ มันก็ช่วยแบกต้นเกมได้อยู่นะ แต่มันจะมีจุดพลาดอยู่จุดหนึ่งไว้ที่ผม slam ซันไฟแล้วผมเสียดายไปทั้งเกมเลยนะ แล้วจุดที่ผมบอกว่าผมเสียดายก็คืออันนี้แหละครับ ผมได้ Encounter ของโซกะนะมันจะแจก item support ให้นะ แล้ว Eternal Flame เนี่ยมันเหลือเป็นอันสุดท้ายที่ผมเลือกได้นะครับ แล้วมันเป็น item ที่ดีอะผมก็โหยแล้วกูมีตัด heal แล้ว <laughs> ที่คิดตอนนั้นคือแบบโอ้เสียดายว่ามีตัด heal แล้วอะแต่ก็ต้องหยิบไอ้ Eternal Flame มานะ เพราะว่ามันเป็น augment ที่เก่งนะ ไม่ใช่ augment นะพูดผิดมันเป็น item sup ที่เก่งนะ มันเพิ่ม damage ให้ทีมด้วยอะแล้วมันก็ได้ตัด heal อะผมแอบเสียดายว่าผมไม่น่า slam ซันไฟไปตอนต้นเกมเลยน่า slam เป็นกากงกากอยไปนะโอเคก็อ่ะโอเคไม่เป็นไรแล้วกัน2ตัด heal ไป <laughs> โอเคก็อันนี้ก็น่าจะ slam เป็นของแท้งไปนะครับ น่าจะเป็น Steadfast เนาะน่าจะดีสุดนะ เพราะว่า comp เราก็ไม่รู้จะเอาหมัดไปทำอะไรด้วยก็เลย slam เป็น Steadfast ไปแล้วกันอีกชิ้นหนึ่งก็น่าจะเป็น Warmog นั่นเองนะครับสำหรับของแท้งนะ ในช่วง stage 2ก็แพ้ไปรอบหนึ่งนะครับ แพ้แบบเฉียดฉิวอะแอบเสียดายเหมือนกันนะ ไม่งั้นผมนี่ win streak ยาวๆเลย แล้วแบบว่าผมจะรวยกว่านี้มากๆเลยนะ โอเคก็ไม่เป็นไรนะครับ ในรอบตี creep นี่ผมอยากได้เป็นของ damage บ้างแล้วอะดูดิแม่งแจกแต่ของแท้งผมนะ โอเคได้เป็นร้อยกับบัตรมานะครับ ไม่แย่ไม่แย่ อันนี้ก็ได้มูมูแพ้มานะครับมูมูนี่แอบ give econ ต้นเกมเราเหมือนกันนะ แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ มันเก่งนะ มันช่วยแบก save เลือดเราได้นะครับ ต้นเกมก็โอเคใช้มันมานะครับผ้าคลุมนี้ผมเก็บเอาไว้จะเอาไปทำเป็น adaptive นะ ผมก็เลยยังไม่ได้ใช้ทำอะไรนะ อ๋อ นี่ผมไม่ slam กากอย เพราะว่าผมจะเอาไป slam เป็น adaptive นั่นเอง ใช่ใช่ลืมนะครับ ก็เลย slam เป็น Sunfire ไปตอนต้น อ่ะโอเค ก็ไม่เป็นไรก็เก็บไว้นะครับสำหรับไอ้ผ้าคลุมเรานะ อันนี้ก็อยากได้ tear นะครับ อยากได้ tear อีก2อันกับผ้าคลุมอีก1อันนะ แล้วก็ล็อตอีก1อันนะ ของซินด้าเราก็จะครบแล้ว อันนี้ก็หาของไปก่อนนะครับ เล่นบอร์ดนี้ไปก่อนนะครับ มันน่าจะ save เลือดเราได้อยู่นะ แล้วเกมนี้ผมค่อนข้างจะจนนะครับ ก็อย่างที่บอกเลยว่ามูมูนี่มันค่อนข้างจะ give econ เราต้นเกม แต่ก็โอเคไม่เป็นไรนะครับ ก็ไม่ได้จนอะไรมากมายนะ ก็ได้อยู่ augment ชิ้นที่2นี่ผมน่าจะหยิบเป็น Magic Wand นะ เพราะว่ามันได้พลังเวทเพิ่มแล้วเราได้ล็อตเพิ่มมาด้วยอ่ะ เราก็ได้เป็นลาบาดอนเลยนะครับ ของซินด้าเราก็จะได้มาแล้ว1ชิ้นนะ เหลือแค่หา adaptive อีก2อันนะครับ อันนี้ก็ slam เป็นลาบาดอนไปเลย แล้วก็น่าจะเล่นบอร์ดนี้ไปเลยนะครับ ยาวๆเลย แล้วก็เก็บตังค์อัพเวลไปเรื่อยครับ เราก็จะไป roll อีกทีตอนประมาณเวล8นะ อันนี้ผม tempo ขึ้นเวลหมดเลยนะครับ เพราะว่าผมอยากจะ save เลือดนะ จริงๆก็ไม่ควรแล้วครับ อันนี้แอบ roll ไปทีนึงด้วยเพื่ออยากให้บอร์ดเราแข็งขึ้นนะครับ ก็ได้เป็นอามูมู2ดาวมาค่อนข้างคุ้มนะครับ น่าจะ save เลือดได้ดีขึ้น แต่ว่าเราก็ค่อนข้างจนนะครับ เกมนี้เราอาจจะไปเวล9ได้ยากนิดหนึ่งนะ น่าจะ stuck ที่เวล8ที่แบบโคตรนานเลย <laughs> ก็คิดไปแล้วละครับ โอเค ไม่ bot four ก็ top four แล้วกันเกมนี้มันก็มีอยู่ 2 อย่างที่ว่าจะพูดทำไมเนาะ <laughs> ก็ลุ้นว่าอาจจะได้ top four นะครับ เพราะว่าเราพยายาม save เลือดต้นเกมนั่นเองใช่ เป็น Encounter ของโชแกตนะครับ โชแกตจะทำให้เราเสีย shop ไป1ช่อง แต่ว่าจะได้ component anvil มา 3 ชิ้น อันนี้ผมก็คิดว่าไอ้เชี่ยเอาดีป่าวะ เพราะว่าของซินด้าผมยังไม่ครบเลยเว้ย ถ้าเกิดผมได้ component anvil 3 ชิ้นมานี่ผมอาจจะทำของซินด้าได้ครบเลยนะ ผมขาด tear อีก 2 อันแค่นั้นเองนะ ผมก็เลยตัดสินใจเอามานะครับ เพราะว่า <laughs> อยากได้ของนะ ไม่งั้นเวล8เราจะไม่มีของให้ซินด้านี่เราจะเสียเลือดเยอะนะครับ โอเค ก็เลยหยิบมานะ เราได้เป็น tear มา 2 อันด้วย อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะดีนะครับ ได้ของครบเลยนะ ได้ของแบบครบทุกตัวแล้วนะครับ ของ tank ของ damage เราแบบ perfect จะจัดเลย โอเค ก็เตรียมขึ้นเวลครับ ตอนนี้ผมยังไม่เวล7เลย ก็อย่างที่บอกครับ เราค่อนข้างจะจนนะ เกมนี้ Augment Econ ก็ไม่มีด้วยนะ โอเค ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็พยายามไต่ขึ้นไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวค่อยไป roll อีกทีตอนเวล8นะครับ วันนี้อันนี้ผมก็ slam เป็น Adaptive ไปแล้ว 2 อันรอให้ซินด้าเลย เหลือแค่ได้ซินด้าแล้วครับ ตอนนี้แล้วก็ตั้งบอร์ดเฟสนะ ในเกมนี้ไอเทมเราค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่ามีทั้ง Augment Item แล้วก็เลือกไอเทมของ Encounter Cho'Gath มาด้วยนะครับ ก็เลยแบบไอเทมค่อนข้างเยอะนิดนึงก็ดีนะครับ เพราะว่า comp นี้มันก็ใช้ของค่อนข้างเยอะนะ ตัวแบกเราก็มีอยู่หลายตัวเหมือนกันนะ โอเคอันนี้ก็ขึ้นเวล7มานะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ขึ้น 8 นะ ก็อยู่เวล7ไปก่อนแล้วกัน เราได้ของมาเพิ่มอันนี้ก็น่าจะ คิดอยู่ว่า slam เป็นอะไรดี แต่อันนี้ก็ตั้งบอร์ดเฟสไปก่อนนะครับ เอาเฟสมาแบกก่อนแล้วกัน ระหว่างเวล7ถึงเวล8นะ ผมอาจจะ tempo เวล ไม่ใช่เวลรอบหน้าเลยนะครับ เพราะว่ามันมีคนเล่นซินด้าเหมือนกันนะครับ เพราะว่าผมจะขึ้นไปหาก่อนนะ ถ้าเกิดเรา roll ช้านี่อาจจะไม่ทันเขานะครับ ผมก็น่าจะขึ้นเวลรอบหน้าหรือเปล่านะ อันนี้ก็เหมือนจะเก็บของไว้ slam กากอยหรือไม่ก็ของเซตนะครับ อันนี้บอร์ดเราก็เล่นเป็นแบบนี้ไปก่อนนะ3 Fated นะครับ ให้อาริแบกไปก่อน แต่ก็อาจจะมีแพ้บ้างชนะบ้างนะครับ ตั้งแต่ช่วงต้นและอาริมันไม่ได้เก่งนะครับ เป็นตัวบาทเดียวที่ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ ถือของก็ไม่ค่อยดีนะ แต่ก็ต้องใช้มาก่อนนะครับ <laughs> เพราะมัน2ดาวนั่นเอง ผมยังหาตัวอื่น2ดาวไม่ได้นะ ก็เลยใช้เป็นอาริมานะ แต่อามูมูเนี่ยโคตรแบกอะโคตรแบกผมจะจัดเลยเว้ยตั้งแต่ต้นเกมอะดูดิแม่งโคตรถึกเลยเว้ยแม่งไม่ตายอะดูดิเห็นปะได้โอมูนี่แหละทำให้ผม save เลือดมาได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าไม่ได้มู2ดาวนี่ป่านนี้ผมอาจจะเหลือเลือดอยู่ 50-60 ได้นะมูนี่มัน save เลือดผมดีจะจัดเลยนะเว้ยตัวที่ผมค่อนข้างชอบเลย โอเคมาเลือก augment ชิ้นสุดท้ายนะครับ อันนี้ผมแอบเล็งเป็น New Recruit นะ มันจะทำให้เรา fit board ได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วได้ dupe มาด้วยทำให้ผมแบบหาซินด้าได้รวดเร็ว และอาจจะขึ้น9ได้ง่ายขึ้น แต่ว่า เกมนี้ก็อย่างที่บอกครับ stuck เวล8นานมาก <laughs> โอเคก็หยิบมาครับเป็น New Recruit นะ ก็น่าจะขึ้นเวลเลยมั้ง อันนี้ผมจำไม่ผิดนี่ผมขึ้นเลยหรือเปล่า มีแอบ roll ไปนิดนึงนะครับ roll เวล7เผื่อแบบที่จะอัปเกรดบอร์ดนะครับ แต่ว่าผมจำไม่ได้ว่าผมขึ้นรอบไหนอะไม่รอบนี้ก็รอบหน้านี่นะครับ โอเคก็ตั้งบอร์ด phase ไปเอายาโอออกนะครับ เอาเทสมาใส่แทน เทสมันเก่งกว่านั่นเองนะครับ ได้เกาะเพิ่มนะ โอเค รอบนี้ผมยังไม่ได้ขึ้นนะครับ ก็ยังไม่มีอะไรนะ ยังไม่ได้อัพเวลนะ เอามีคนเวล8ไปแล้วนะครับ อันนี้ผมขึ้นไปแล้วผมไม่เหลือตังค์เว้ย ผมก็ไม่รู้จะขึ้นไปทำไมใช่ไหมล่ะ ก็น่าจะขึ้นรอบหน้าหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็คิดอยู่ว่าทำอะไรดีวะทำยังไงให้บอลเราเก่งขึ้นนะครับ แต่ก็เป็นแบบนี้แล้วกัน แพ้มา2รอบติดเลยนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้เวล8นะ คนอื่นเขาบอร์ดเขา strong กันหมดแล้ว แล้วอันนี้ผมได้เซตโตะฟรีๆเฉยเลยเว้ย ไม่มีคนหยิบเซตนะ โอเคก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างดีนะครับ ได้เซตมาฟรีๆนี่เราจะตั้งบอร์ดได้ง่ายขึ้นเลยนะเนี่ย <laughs> ถือว่าตอบโจทย์จัดๆเลย อันนี้ผมน่าจะขึ้นแล้ว รอบนี้ผมน่าจะเวล8แล้ว ไม่งั้นนี่ผมเสียเลือดเยอะกว่านี้แน่นอนนะครับ econ เราก็ไม่ค่อยดีด้วยอย่างที่บอกครับ econ ไม่ดีนี่เป็นอะไรที่ค่อนข้างแย่นะ อันนี้ผมก็ slam เป็น ไอ้นี่ให้เซตไปเลยนะบอกไอ้ไม่ใช่บอกไอตีฟโกฟนะครับ แล้วก็ roll ครับ roll หาตัว phase ได้เซตโตะแพรมาด้วยนะ โอเคเว้ยนะครับ ได้สินด้ามเรียบร้อย อันนี้ก็ slam ไปเลย โอ้ยเสียงหายนะครับ ขออภัย <coughs> ขออภัยเสียงหายนะครับเอา roll ต่อครับ roll ต่อ หา ซินด้าได้นะครับ อีกตัวหนึ่งหรือไม่ก็เซตโตะก็ได้ ถ้าเกิดไฮโลเจอเซตโตะนี่ก็จะดีนะครับ แต่ว่าโอเคไม่เจอนะ ได้แบบนี้มานะครับ บอร์ดเราก็อัปเกรดขึ้นมานิดนึงนะครับ ยังเป็น4 phase อยู่เลยนะตอนนี้นะครับ จุดพลิกเกมมันอยู่ที่ตรงนี้แล้วครับ ผมได้เซตโตะ2ดาวแบบเวล8อ่ะนี่คือจุดพลิกเกมของผมเลยเว้ย เพราะว่าตอนนี้เราสถานการณ์ไม่สู้ดีนะครับ ถ้าเกิดเซตเรายังดาวเดียวนี่มันแบกไม่ไหวนะอันนี้ซินด้าผมยัง ดาวเดียวอยู่เลยอ่ะ อันนี้ผมก็พยายามหาซินด้าให้ได้อีกตัวหนึ่งนะครับ อยากจะ save เลือดแล้ว เพราะว่าผมเริ่มเสียเลือดรัวๆแล้วว่ามันสู้คนอื่นไม่ได้นะครับ อันนี้ผมก็ลงเป็น5 phase เรียบร้อยแล้วนะ ถ้าเกิดผมได้ซินด้าอีกตัวหนึ่งนี่ผมอาจจะตัดสินใจใช้ dupe ไปเลยนะครับ เพราะว่าเรา econ ไม่ดีตั้งแต่ต้นเลยนะ อย่างที่บอกนะครับ ก็โอเค ใช้ซินด้าดาวเดียวไปก่อน แต่ว่าเซต2ดาวแล้วอาจจะมีภาพขึ้นมานิดหนึ่งหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ ในรอบตี creep นี่ก็พยายามอยากได้ของให้ พวกตัว carry เรานะครับ ก็จะมีเป็นเซตอูเดีย อย่างที่บอกครับเกมนี้ผมเล่นเป็น Fated Flex นะครับ ไม่ได้เล่นแบบ Fated Dyad ที่คนเขาเล่นกันทั่วไปนะ ผมก็ flex มาเรื่อยๆนะครับ อันนี้ผมได้อูเดียมา ผมก็เอามาใช้ด้วยนะ โอเคก็ น่าจะช่วยแบกเราได้นะครับ จริงๆผมน่าจะทำของให้เซตดีกว่านี้ตอนแรกผมไม่คิดว่ามันจะ 2 ดาวเว้ยแล้วแม่ง2ดาวเฉยเลย ก็เลยสแลมไปตีฟโก้ให้มันแอบเสียดายอยู่นะครับ ไม่งั้นผมอาจจะทำของให้มันดีๆกว่านี้นะ โอเค อันนี้ผมได้เป็นซินด้า2ดาวเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ roll เพิ่มไปนิดนึงนะครับ เพราะว่าอยากได้เป็นไอ้นี่นะซินด้า2ดาวนะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้ dupe นะ แต่เหมือนจะหาไม่เจอนะครับ แล้วผมพยายามอยากจะ save เลือดด้วย ก็น่าจะใช้ dupe ไปเลยนะครับ รอบนี้นะ อันนี้ได้เป็นลิซินด้ามานะครับ ก็อย่างที่บอกครับ flex ครับ หาตัว หาช่องลงลิซนด้าครับ ตอนนี้คิดอยู่ว่ากูใส่อะไรดีวะ อันนี้ผม dupe เลยไหม dupe ซินด้าเลยไหมโอเค dupe ไปเลยนะครับ แต่ว่าลิซนด้านี่ผมจำได้ว่าผมซื้อนะครับ แล้วผมใช้ด้วย มันช่วยแบกผมได้อยู่นะ item tank เราค่อนข้างจะเยอะด้วยครับ เกมนี้ทำให้ไอซินด้าเรามันได้ spam skill รัวๆนะ ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับ เลือก augment มาได้ดี ส่วนหนึ่ง <laughs> เลือก augment มาดีส่วนหนึ่งแหละ มันช่วยทำให้ซินด้าเรา spam skill ได้รัวๆนะครับ เพราะตัวแทงเราค่อนข้างแน่นนั่นเอง ก็ไม่แย่นะครับ ไม่แย่ โอเคก็ชนะ fight นี้มาได้นะครับ เพราะเขาหยิบไข่มานะ เหมือนเขาดาว augment ไปหนึ่ง augment นะครับ คุณตะวันนั่นเองนะครับคนนี้ โอเค อันนี้ผมก็หยิบไปลิซันด้ามาแล้ว อันนี้ก็คิดอยู่ว่ากูเล่น Exalt ได้นี่หว่า สามารถเปิด Exalt ได้ ผมน่าจะเอาลิซันด้าลงแทนลักนะครับ ใช่ แล้วก็ถ้าเกิดได้เป็นตัว 5 บาท 2 ดาว ก็บอร์ดเราก็จะตึงแล้ว แต่ว่าผมยัง stuck เวล8อยู่นะครับ อย่างที่บอกเลยเกมนี้ econ เราไม่ดีนะ ก็โอเค คิดอยู่ว่าตอนนี้กูทำยังไงดีนะ เปิด Exalt ดีไหม หรือว่ายังไงดี อูเดียก็แพ้อยู่นะครับ อูเดียยังไม่ฮิตเลย แล้วได้ออนมาใน shop เพิ่มนะ อันนี้ผมน่าจะขายนาทิ้งไปนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เล่นเป็น4 Dyad นะ หรือเปล่า หรือใช้นะครับ อันนี้ผมจำไม่ได้ละ โอเค ขายไปนะครับ แล้วลงเป็นลักแทนนะ เปิดเป็นการน้ำชาดีกว่า แต่ว่าเซตโตะเราจะไม่ค่อยถึกเท่าไหร่นะครับ เพราะมันวอร์เดนหลุด แต่ก็โอเคไม่เป็นไรบอร์ดเราน่าจะ strong ขึ้นนะครับตอนนี้ มาในรอบนี้นี่ผมเห็นอามูมูใน shop นะครับ แล้วมันเป็น Exalt ด้วยนะ ผมลืมนะครับ แล้วมันติดวอร์เดนกับไอเซตโตะด้วย ผมน่าจะลงแทนลักไปนะ เปิดทั้งวอร์เดน เปิดทั้ง Exalt เลยนะครับ โอเค ถือว่าบอร์ดเราค่อนข้างจะตึงเอาเรื่องอยู่นะ ตอนนี้เหลือแค่ขึ้น 9 แล้วก็ roll หาตัว 5 บาทที่เหลือของเราให้เป็น 2 ดาวแค่นั้นแหละครับ บอร์ดเราก็จะ cap และ flex มาเรื่อยๆนะครับ ตั้งแต่ต้นเลย <laughs> แต่ econ เรามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเกมนี้แอบเสียดายอยู่เหมือนกัน ไม่งั้นนี่แบบ ผมน่าจะชิวกว่านี้นะ อันนี้ถือว่าค่อนข้างตึงเลยเพราะว่า econ เราไม่ดีนะครับ ผมน่าจะเล่นบอร์ดนี้ยาวๆไปจนเวล9เลยนะครับ ไม่น่าจะทำอะไรเพิ่มและบอร์ดเราค่อนข้างตึงอยู่แล้ว มาในช่วงเลือกของนี่ก็คิดว่าอยากได้เป็นของแท้งนะครับ ก็อย่างที่บอกเลยเล่น comp นี้นี่แล้วถ้าเกิดแผงหน้าเรา แน่นมากๆนี่ซินด้าเราก็จะเก่งมากๆนะครับ เล่น comp นี้นี่ต้องเน้นหน่อยนะครับ ว่าแผงหน้าต้องแน่นนะครับโอเคผมก็หยิบมาเป็นดีคอลนะ ก็น่าจะใส่ให้ออนไปนะครับ ดูเห็นปะของแท้งผมนี่ค่อนข้างจะแน่นนะครับ แล้วมี item ได้เรื่อยๆด้วยชนะ 3 รอบก็ได้ชิ้นส่วน item 1 ชิ้นนะ โอเค วันนี้ผมก็ไม่น่าจะทำอะไรเพิ่มแล้วอย่างที่บอกนะครับ เก็บตังค์ขึ้นเวล9อย่างเดียวนะครับ ตอนนี้มี Exalt ช่วยเพิ่มเวลก็อาจจะดีขึ้นนิดหนึ่งนะครับ และอันนี้คุณไต้หวันเขาไข่แตกเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาเล่นเป็นบอร์ดของ ชื่ออะไรนะ Powerpuff Girl เล่นเป็นบอร์ดของ Powerpuff Girl นะครับ โอเค อันนี้ก็น่าจะหยิบเป็นของแท้งครับ อย่างที่บอกเลย เน้นของแท้งนะครับ แต่ว่าตัวผมยังไม่2ดาวเยอะอยู่นะ มีตัว2ดาวอยู่ในบอร์ดแค่ไม่กี่ตัวเองครับ บอร์ดเราก็เลยแบบ สุ่มเสี่ยงอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่าตึงเพราะว่าเรามีของเยอะนี่แหละครับ ถ้าเกิดของน้อยนี่อาจจะแพ้ได้นะ ก็โอเค เซตนี่มันก็แบกอยู่นะครับ2ดาวตั้งแต่แบบเวล8เนี่ยมันแบกผมจะจัดเลยเว้ย เห็นปะแม่งเข้าไปล้วงข้างหลังแล้วอะแล้วยิ่งถ้าเกิดแบบมีของ damage ของแบบดีๆให้มันนะน่าจะตึงกว่านี้เยอะเลยนะครับ อันนี้ผมก็แอบเสียดายอยู่เหมือนกันตอนมาตัดนี่ก็เสียดายนะ <laughs> ก็ไม่รู้ครับว่ามันจะ2ดาวเออแม่งไฮโลเจอเซต2ดาวเฉยเลย โอเค แต่ว่าซินด้าเรานี่ค่อนข้างจะแบกจะจัดเลยนะ เซตก็เป็น carry รองของเรานะครับในตอนนี้ อันนี้ก็พยายามเก็บตังค์ครับ พยายามเก็บตังค์ขึ้นเวล9เลย เป็น encounter นะครับของนอติลุสโอเค อันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะ มันจะช่วยทำให้เรา boost ตังค์ได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็น่าจะหยิบมาเป็นอันแรกนะครับ เพราะว่าผมคิดว่าบอร์ดผมแข็งพอที่จะฆ่าฝั่งนู้นได้ แล้วผมก็น่าจะได้ตังค์นะ โอเคนะครับ อันนี้ก็ติดไฟ win streak 5เรียบร้อยแล้ว เหลือแค่โลฮิตครับ ตอนนี้บอร์ดเราก็เฟกมาได้หน้าตาบอร์ดประมาณนี้เลยนะ <laughs> จริงๆแล้วปกติเห็นเขาเล่นเป็น4 Dyad กันใช่ไหมแต่ว่าผมมีนะครับคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะเล่น5 Fated 4 Dyad ให้ดูนะครับ ไว้เป็นคลิปหน้านะ คลิปนี้ผมก็เลยเอาอันนี้มาลงก่อนนะครับ เป็น Fated Flex นั่นเอง โอเคอันนี้บอร์ดคุณตะวันเขาค่อนข้างจะฮิตหมดแล้วนะครับ เหลือแค่ลิง2ดาวนะ ก็จะปีศาจแล้วนะบอร์ดเขานะครับ แต่ว่าเลือดเขาเหลือน้อยมากๆเลย เหลือแค่ชีวิตเดียวนะครับ ไม่รู้ว่าจะอยู่รอดหรือเปล่านะ เราเจอกันเองด้วย ฝั่งกันเองอีกแล้ววะเนี่ย เรียบร้อยนะครับ ฝั่งกันเองอีกแล้วโอเคไม่เป็นไร ก็ในรอบตี creep นี่ก็เหมือนที่อย่างที่บอกครับ อยากได้ของแข็งเพิ่ม <laughs> แต่ว่าของแท้งเราใส่หมดแล้วอ่ะอันนี้ผมน่าจะหยิบเป็นของ damage นะน่าจะเอาของ damage ให้อูเดียนะครับเพราะอูเดียก็เป็น carry ของเราอีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะ ก็เปิดมาครับโอ้ยลาบาดอนนี่น่าสนใจเลยเน้น damage แรงๆนะครับอูเดียเราแบบตบหน้าโคตรแรงโอเคก็หยิบมานะอันนี้ก็ใกล้แล้วนะครับใกล้จะเวล9เรียบร้อยแล้วผมคิดอยู่ว่าตอนนั้นผมขึ้น9ไปผมน่าจะลงเป็นเบฮิมอส4เว้ยแล้วมันได้เนี่ยต้องเอายอริกเว้ยมันได้เบฮิมอส4แล้วได้เป็น นี่ด้วย อัมบ้าวด้วยนะครับเซตเราก็จะมี execute ด้วยนะมันก็จะทำให้บอร์ดเราเก่งขึ้นแบบจะจัดเลยก็น่าจะไปหายอริกนะครับจริงๆเป็นตัว5บาทก็ได้ครับถ้าเกิดผมได้ตัว5บาท2ดาวมาผมก็จะเล่นแทนยอริกนะแต่ถ้าเกิดมันยังดาวเดียวอยู่ผมเล่นยอริกดีกว่านะครับใน fight นี้นี่ผมก็เหมือนจะสู้ได้นะครับเซตเราของค่อนข้างจะดีนะครับรอบนี้มีดูดเลือดด้วยนะครับมี HOJ แล้วผมลิงก์นี่ผมลิงก์เป็นเซตกับซินด้านะครับแล้วผมโดนไอ้ เคสลิน delete เซตเอ้ยไม่ใช่ซินด้าผมไปเว้ยแม่งซูมลอดช่องมาโดนซินด้าผมเฉยเลยแต่ว่าผมมี carry เยอะไงผมมีทั้งอูเดียมีทั้งเซตโตะแล้วก็มีทั้งซินด้านะครับเลยทำให้สถานการณ์ไม่แย่เท่าไหร่นะ ต่อให้ซินด้าเราตายไปเราก็ยังมีอูเดียกับเซตช่วยแบกได้อยู่นะครับ ก็ถือว่าดีเลยตอนนี้มีของหมดเลยนะครับ ตัว carry เราอะนะโอเคก็น่าจะขึ้นเลยหรือเปล่านะน่าจะขึ้น9เลยไหมยังนะครับโอเคขึ้นไปเลยนะเพราะว่าอย่างที่บอกครับอยากจะไม่อยากแพ้แล้วอะอันนี้ก็ roll ครับอยากได้เป็น ไม่มีนะอยากได้เป็นยอริกนะครับแต่หาไม่เจอโอเคโอเคไม่เป็นไรเจอไหม เจอไหม ไม่เจอนะครับอันนี้ roll เพิ่มไม่ได้แล้วนะไม่งั้นตังค์หมดนะครับอันนี้ก็น่าจะหยิบเป็นตัวโง่ๆไปก่อนนะครับอย่างไซล่าหรือไม่ก็นานะครับ แล้วน่าจะหยิบไซล่าวนะ <laughs> โอเคหายอริกไม่เจอนะครับถ้าเกิดเจอยอริกเราก็จะ cap board แหละ ก็ยังสู้บ้านเอสไม่ไหวนะครับแล้วผมเจอเป็นยอริกเรียบร้อยแล้วโอเคบอร์ดเราก็หน้าตาประมาณนี้ไปแล้วนะตอนนี้นะครับถือว่า cap board จะจัดแล้วเหลือแค่ roll หาตัว5บาทได้ฮิตครับแต่ว่าหาไม่เจอเลยค่อนข้างจะ low roll แล้วนะครับเพราะว่าเรา high roll ตอนเวล8ไปแล้วอะ <laughs> แต่ว่าผมสู้บ้านแอดไม่ไหวนะครับบ้านเขา cap กันหมดแล้วอะก็แบบโอเค ลุ้นให้แบบ roll hit อะตัว5บาทเรานะให้มันช่วยแบกนะครับไม่งั้นก็อาจจะแพ้ได้นะครับเกมนี้ แต่ว่าลิซันด้าเราก็ไม่มีของด้วยถ้าเกิดมีของลิซันด้านี่ก็น่าจะดีขึ้นนะครับ โอเคเจอเป็นบ้านแอดอีกแล้วนะครับมาดูกันรอบนี้จะไหวหรือเปล่านะ โอเคไอตัวนั้นเขาโดน burst ตายไปแล้วครับอามูมูนะโดนซินด้า burst ตายไปแล้วนะเซตโตะตอนนี้ ยังอยู่นะครับทุ่มไปแล้วนะโอ้โห damage โคตรแรงนะครับเซตเราของตานี้ค่อนข้างดีนะแล้วก็ทุ่มได้อีกรอบไหมแล้วก็ ทุ่มไปอีกรอบหนึ่งนะครับแอนนี่เขาจะตายแล้วนะซินด้าเราไม่ตายนะครับรอบนี้แล้วก็เป็นชัยชนะของเราไปนะครับสำหรับ comp แอดนะโดนเราตบไปนะครับ แล้วเหมือนจะชนะเลยหรือเปล่าเกมนี้เพราะว่าอีกคนนึงเขาก็โดนร่างผีเราตายไปนะ <laughs> เห็นปะ โดนร่างผีเราตบตายไปนะครับแล้วก็เป็นชัยชนะของเราเฉยเลยสำหรับ comp Fated Flex ในเกมนี้นะครับ <laughs> โอเคก็ตึงอยู่นะเหลือแค่เรา roll ให้ฮิตตัว5บาทแล้วครับที่เหลือก็ ปล่อยจอยได้แล้วบอร์ดเรานะค่อนข้างจะ cap แล้วนะครับคนอื่นเขาก็ roll hit แล้วนะแต่ว่าบอร์ดเรานี่แบบขนาดยังไม่ cap ยังสู้ได้อะเพราะซินด้ามันเก่งจริงเว้ยแนะนำนะครับตอนนี้กำลังมาแรงเลยสำหรับซินด้า Fated นะครับก็ลองไปเล่นกันดูนะครับสำหรับ comp นี้วันนี้ก็มีประมาณนี้แหละครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ